ล่ะพี่น้อง คลิปสิดัง คลิปสิปัง ก็ขึ้นอยู่กับพี่น้องนี่ล่ะ กับคนลงนี่ล่ะ ว่าเฮ็ดแนวใดสิดังสิปังเนาะ มื้อนี้ก็มาเฮ็ดกับข้าว แม่ครัวเขาหยุด แม่ครัวจำเป็นก็เลยมาเฮ็ดกับข้าวจ้า ต้มเครื่องในเนื้อ ใส่พริก ใส่มะนาว ใส่น้ำปลา ใส่ต้นหอม แค่นั้นจบค่ะ แล้วก็ใส่ใจค่ะ แม่นบ่พี่น้อง เหมือนเราทำคลิปเราก็ต้องใส่ใจเนาะ เราทำกับข้าวเราก็ต้องใส่ใจ ไม่งั้นมันก็ไม่อร่อย เห็นบ่ เห็นบ่ ข้อยเว้าถูกบ่ ถูกแล้วเนาะ บ่ถูกก็ถูกเรานี่แหละ ทำต้มแซ่บเครื่องในเนื้อ แซ่บๆ อร่อยๆ จ้า สร้างรายได้จากเนื้อหา เนื้อหาวันนี้ก็คือมาทำกับข้าว มาพี่น้อง กินนำข้อยบ่ แซ่บเด้ แซ่บเด้ ต้มแซ่บเครื่องในเนื้อ เบิ่ง เห็นบ่ เห็นบ่ เป็นตาแซ่บบ่ มีแต่เครื่องในเด้ มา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  มากินนำกัน หิวแล้ว หิวแล้ว บ่เว้าหลายยายห่าง หิวข้าว หิวข้าว